ท่านอาจารย์ก็บรรยายยืดยาว เกี่ยวกับ การใช้กฎแห่งธรรมชาติเพื่ออธิบาย ปรัชญาพุทธและวิธีปฏิบัติแบบพุทธ แต่อย่างไรก็ตาม แม้แต่ภายใน กระแสแห่งความไม่เที่ยง อย่างนั้น ซึ่งช่วยให้เราเห็นกฎแห่งธรรมชาติ สิ่งที่มีชีวิตเกือบทุกอย่างทุกสิ่ง มันก็มีกลไกทาง ส่วนตัวและทางส่วนรวม เพื่อ ป้องกันตัวโดยโดยใช้ ศัสตราโดยใช้อาวุธ หรือโดยโดยโดยใช้ความรุนแรงเมื่อเกิด ภัยขึ้นมา แง่นี้แห่งกฎของธรรมชาติจะเกี่ยวข้องกับอานาปานสติของชาวพุทธ อย่างไร แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับความจำเป็นที่มนุษย์จะต้องป้องกันตัวเอง
ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า ธรรมะ หลักธรรมะสูงสุดในพุทธศาสนาก็คือ เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตา มันเป็นเรื่องที่บอกให้เรารู้จักตัวเองรู้จักชีวิตตามธรรมชาตินั่นว่ามันเป็นอยู่อย่างไร สรุปความว่ามันเป็นอยู่ในลักษณะที่มีความทุกข์ มีปัญหายุ่งยากหาความสงบไม่ได้ นี่เราจึง เรียนรู้ต่อไปถึงการที่จะทำให้ไม่ไม่เป็นเช่นนั้น คือต้องการจะเอาชนะให้ได้ แล้วก็เห็นวิธีชนะอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็ปฏิบัติปฏิบัติเพื่อเอาชนะความทุกข์ให้ได้ วิธีปฏิบัติเอาชนะความทุกข์ให้ได้นั่นคือตามหลักของอานาปานสติ สรุปความว่า เรื่อง อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนี้ ทำให้รู้จักตัวเองรู้จักปัญหาของตัวเอง รู้จักทางออกของตัวเองให้รู้จักไอ้ final goal ของตัวเอง เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้มันยังไปไม่ถึงก็ปฏิบัติอานาปานสติ แล้วมันก็ไปถึงก็ไปถึง ก็นับว่าเขาก็ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดที่ชีวิต ควรจะได้รับ เรื่องมันก็จบกัน ได้รับสิ่งที่ถูกต้องที่สุด มีเหตุผลที่สุดดีที่สุดที่ชีวิตจะพึงได้รับ เรื่องมันก็จบ การที่เราต้องเป็นไปตามอำนาจ ของ positiveness and negativeness อยู่ตลอดเวลา นี่เรียกว่าเป็นปัญหา คือทำให้ชีวิตนี้มีปัญหามีความทุกข์ทรมานมีความ ที่เรียกว่าความทุกข์ ถ้าเรารู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราก็จะรู้วิธีที่จะอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative แล้วก็สบาย เราก็หลุดพ้นจาก ปัญหาทุกๆชนิดในโลกทุกๆชนิดในโลก มันขอให้สนใจจนรู้จักเรื่องนี้รู้จักว่า เรากำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive และ negative เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ เราจะอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้น เราจะต้องรู้เรื่อง บอกให้เราทราบว่าจะอยู่ได้อย่างไรจะอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรนั่นน่ะคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตา แล้วเราก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นนั่นน่ะคือเรื่องอานาปานสติ จึงเป็นของที่คู่กันเหมือนกับว่า แผนที่ กับการเดินทางต้องเป็นของคู่กัน
อาจารย์ครับ ปัญหาที่เขาขออภัยปัญหาที่เขาถามถึงก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ ตามที่เขาเห็นในธรรมชาติ ก็มีสัตว์แต่ละชนิดมันจะ ป้องกันตัวเองโดยกัดกันบ้าง โดยใช้อาวุธบ้างแล้วแต่เป็นสัตว์ชนิดไหน ใช้ความรุนแรงเพื่อป้องกันตัว แล้วเพื่อหาประโยชน์ของตัว อันนี้เขาเห็นว่าเป็นแง่หนึ่งของกฎของธรรมชาติ แล้วเขาอยากจะทราบว่าอันนี้มันเกี่ยวกับอานาปานสติอย่างไร ความรุนแรง ที่สัตว์แต่ละชนิดใช้กันอยู่เรื่อย
การแก้ปัญหา เป็นสิ่งที่ต้องมี ถ้ามีโดยการใช้ความรุนแรง มันก็ยุ่งมากเป็นทุกข์มาก ใช้โดยวิธีที่ไม่รุนแรง จะไม่เกิดความทุกข์เพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าปัญหานั้นมันเป็นเรื่อง มีถึงสองอย่างคือเรื่องทางวัตถุทางภายนอก ของสัตว์เดรัจฉานนั่นก็เป็นเรื่อง ทางวัตถุหรือทางเรื่องทางภายนอก แต่ถ้ามนุษย์นี่ยังมีปัญหาอีกชนิดหนึ่งเป็นเรื่องภายในลึกซึ้งละเอียดลึกซึ้งมาก มันก็ต้องมีวิธีแก้ที่ลึกซึ้งที่ละเอียดสำหรับแก้ปัญหาในภายใน แต่ว่าทั้งสองอย่างนี่ต้องไม่ใช้ความรุนแรงให้เสียเวลา ใช้ความประณีตละเอียดสุขุมแล้วก็แก้ได้สำเร็จดีกว่า ทั้งปัญหาภายนอกและปัญหาภายใน